สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็ พาทุกท่านมาตกหมึกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็มีผลงานไปแล้วตัวหนึ่งนะครับไม่ได้ถ่าย ผมนึกว่าหาตัวยากก็เลยไม่เอา กล้องขึ้นมาถ่ายนะครับ นี่ปล่อยจมไปก่อน สักอึดใจนับ1 ถึง 8ก็เจอเลย จับอยู่นะครับหลุด ทิ้งไว้ก่อน เอ้า หลุดนะครับ น่าจะเป็นลูกหมึก <laughs> โดนแล้วครับ มาแล้วครับอีกตัวนะครับ ยังไม่เห็นขึ้นน้ำมาแล้วบุมบุมบุมมานู่น โดนครับโดนโดนโดน ชิคเกอรี่ 3D สีเขียวนะครับ 3D เลเซอร์มาแล้วครับ นี่เลย เดี๋ยวไว้ปล่อยข้างบนก่อน ตาม เนี่ยแต้มที่2มาแล้ว ตัวกำลังสวยครับ วันนี้ มีผลงานแน่ๆ2ตัว2แต้มแล้ววันนี้ครับ ลอกอ่อนไปหน่อย หลุดนะครับหลุด เอาใหม่ต้องซ้ำที่เดิมซ้ำที่เดิม ซ้ำที่เดิมไปเลย เอาโดนโดน เอาหลุด หลุดนะครับ จับอีกไหม หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วครับท่าน ทำที่เดิมไหม อ๋อโดน อันนี้อยู่ ครับอยู่แน่นอน เล่นลอยน้ำบอมบอมมาแล้ว กำลังมานะครับแต้มที่3วันนี้ได้ผัดกะเพราหมึก แน่นอนครับ <laughs> ยังไม่ทันถึงไหน ถึงผัดกะเพราหมึกไปแล้ว ติดหนวดเดียวด้วย อ๋อแต่อยู่ ติดอย่างนี้อยู่ติดลึก เดี๋ยวเดินขึ้นไปบนนะขึ้นแรงครับ แต้มที่3นี่ น้ำบานเลย เกี่ยวลงน้ำไปก่อน เวลาเดินก็ต้องคอยระวังอะ โขดหินมันลื่น รองเท้าที่ ดอกยางไม่ดีก็อย่าใส่มานะครับถ้าคิดจะตก มาตกหมึก ลื่นได้นะครับ อันตรายนะครับ หมึกนี้มันจะจับตอนที่เราปล่อยโยลงฮะอย่างจากเจิกเสร็จแล้วปล่อยลงนะมันจะจับช่วงนั้น แต่ต้องก็ระวังเปลือกโลกให้ดีนะครับ หินนะครับ ติดหินก็โยก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับ เอาโดนโดน โดน เอาหลุดหรือเปล่า โดนใกล้ๆนี่เอง อ๋อ ไม่หลุดครับไม่หลุด โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ซิกเกอรี่ 3D เลเซอร์นะครับสีเขียวนะครับ แต้มที่4แล้ว โอ้ ไม่เจอยังไม่เจอบอสนะครับวันนี้ แต่ขอให้ได้ตัวขนาด นี้ก็ได้แล้วครับแน่นอนวันนี้ น่าจะ ผัดกะเพรา ปลาหมึกนะครับ นะฮะคิดเมนูไว้ก่อนเลย ดูคลื่นนะครับวันนี้ คลื่น ไม่เบานะครับ สงสัยหมึกจะมาโต้คลื่นกันนะ อยู่เปล่าโดนเมื่อกี้ครับ โดนโดนโดน อยู่เปล่าเนาะ ไม่ดึงเลยอ่ะ ถ้าจะหลุดนะครับ อ๋อหลุดนะครับ ซ้ำใหม่ อ๋อโดนโดนโดน โดนแน่นอนครับอันนี้โดนแน่นอน จะบอสหรือเปล่าแค่นั้นเอง ตึงหมดเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่นะ ยังเห็นสภาพยังตัวน่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปดึง ดี ดึงดีกำลังมานะครับผู้ชมเห็นไหมครับ มาแล้วครับ ตัวไล่ๆกันเลย โอ้โหนี่ชิคารี 3D สีเขียวผลงาน แต้มที่5แล้วครับ เอ้ามันจะโดนอีกแล้ว อ๋อโดนโดนโดน โดนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วท่านผู้ชม มาแล้วนะบัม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 มาแล้ว ตัวไซส์กำลังกินทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป หมึกหอมครับหมึกหอมจ้าหมึกหอมจ้า โอ้อันนี้เกี่ยวหัวมาเลย ก็ว่าทำไมมันหนัก แต้มที่6 นี่นะครับ ผ่านไปแล้วหมายหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนู้นนะเดี๋ยวเก็บหมึกก่อน เก็บหมึกตรงนี้ก่อน ตัวกำลังกินนะครับ หนึ่ง นี่ครับ น้ำหมึกออก หมึกหอมทั้งนั้นเลยนะครับนี่ สอง หายไปไหนอะ สาม นี่นะครับ สี่ นี่นะครับ ตัวกำลังเหมาะทั้งนั้นเลย ห้า เอ๊ะเรานับได้6ตัวนี่ว่าเมื่อกี้อยู่ไหนตัว เดินไปได้หรือเปล่า อ๋ออยู่นี่ นี่นะครับ6แต้มสำหรับวันนี้ มีแล้วครับประมาณครึ่งกิโล ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น ไปทางนู้นกันต่อ ตรงนี้ พอได้6ตัวแล้วก็เงียบไปแล้วเดี๋ยวต้องย้ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะครับ ไป เดินต้องระวังนะครับ มันมีแต่ไข่น้ำอย่าไปเหยียบ ลื่นได้นะครับ ได้กี่ตัว
ตัวมันจับมันจับอยู่ที่ยัง
<laughs> เนี่ย6ตัวเลยอะมากำเดียวรุดรถอ่ะ นู่นทางนู้นวันนี้มีคนมาตกหลายคนเหมือนกันนะครับ เราก็ยังพอได้ มากัน 7แต้มแล้วนะครับวันนี้ ดูติดตามต่อไปนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานสักเท่าไหร่นะครับ Kannawattt TV นะครับ ทำคลิปมาหลายอย่างครับ ทำอะไรอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอันนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องทำใจนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจกันนะครับ มาติดตามชม กันต่อไปนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเช้ากันเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเมื่อกี้ก็ผลงานแต้มที่7ของเรานะครับไม่ได้ถ่าย ขึ้นมาแล้ว ใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวคลื่นตีลงน้ำไปอีก โดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว แต้มที่8มาแล้ว มาจนได้นะครับอันนี้ แต้มที่9เอาจนได้เลยกัน นะครับ นี่ก็คือผลงานของการตกหมึกของวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็เข้าแต้มด้วยกันนะครับ นี่ทั้งหมดนี้ประมาณโลกว่าเลยนะครับ รวมกันน้ำหนักแล้วประมาณนั้นนะไม่ได้ชั่งนะครับ วันนี้ต้องมี ย่างหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือไม่ก็ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีคำถามมี ข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Kannawattt TV ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ